ครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้มาดักกับครับ ขออนุญาตเปิดแมส วันนี้มาดักกับเหล็ก กับดักมูนิฟายครับ ไม่ได้ไปดักบ่วงหรอกครับ วันนี้มาดัก กับเหล็กนะครับ ดักด้วยเหยื่อปลาหมึกแห้งครับ ด้วยเหยื่อหมึกแห้ง จะเด็ดไหมลองดูครับ เหยื่อหมึกแห้งนะครับจิกเป็นชิ้นๆหนึ่งแผ่นได้สองตัวโอ้สองสองชิ้นครับ กะว่าจะได้หนูสองตัวแล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนครับ ครับ วิธีการใส่เหยื่อ พับอย่างไงครับ พับแล้วก็ปักเลย ปักใส่กับเราแล้ว ปักอย่างนี้ครับ อืมนี่นะครับ ครับปักไว้ ชิ้นๆเลยนี่ เหยื่อปลาหมึกเนี่ยนี่นี่ ปลาหมึก เห็นไหมครับ เอฟ ซี ทุกคน จะได้หนูไหม <laughs> นี่ก็ดักไปแล้วหลังแรกเนี่ยตรงนี้ครับ จะซูมให้ดู นะครับ หนึ่งไหมหนึ่งไหมเนี่ย ชัดไหม นี่ครับ ดักไปแล้วหลังแรก นี่ขุยมัน ตรงที่เราเคยมาดักแล้ว แล้วมันติดหนูเนี่ยแหละรูเนี่ยแหละ ติดหนู ติดหนูแล้ว นกฟักไส้ให้เลยครับเนี่ยตรงนี้ นกฟักไส้ตรงนี้เคยเคยเคยได้ตัวแล้วครับแต่ เรามาดักอีกครับหนูพุก เนี่ยคุยมัน ไม่รู้มันจะอยู่หรือเปล่าครับยังไม่รู้ นี่นี่คุยใหญ่เลย นาแปลงนี้เขายังไม่ได้เกี่ยว เราก็ลองมาดักดูอีกครับ ไปตามครับ นี่ครับดักไปแล้วครับ เนี่ย วันนี้ไม่ได้เอาเหยื่อขี้ไต้มาลืม ก็เลยเอาเหยื่อหมึกแทนครับ เหยื่อหมึกแห้งหมึก ขุยใหญ่เลยไม่รู้ว่ามันจะยังอยู่ไหม มันอยู่ในนาแล้วมั้ง ไปเดี๋ยวจะดักให้หมดก่อนครับค่ำแล้วเนี่ย ห้าโมงกว่าแล้ว ดักตรงนี้หลังหนึ่ง ตรงนั้นหลังหนึ่งครับดักสองข้างเลยถ้าวิ่งไปล่องน้ำเนี่ยถ้าวิ่งไปทางโน้นก็เจอนั้น ถ้าวิ่งมาฝั่งนี้ก็ต้องเจอหลังนี้ครับ สองฝั่งเลย ถ้าจะวิ่งข้ามถนนก็คงไม่รู้แล้วมั้งเนาะ ไปดูก่อน โอ้ไม่ใช่ถนน คันนา <laughs> พุทธถนน ถ้าวิ่งข้ามคันนาตรงนี้เนี่ยเนี่ยทีมเคยวิ่ง วิ่งจากรูนั้นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอนวิ่ง ดินดินเปียกเต็มเลยถ้าวิ่งวิ่งมาทางนี้แหละครับ แต่น้ำมันแห้งแล้วไม่รู้มันจะย้ายถิ่นหรือเปล่า ติดตามกันพรุ่งนี้เช้าเลยครับ เดี๋ยวจะมาเก็บกู้ให้ดู เห็นตัวปัญหาตัวหนึ่งเนี่ย นี่ครับแดงๆเนี่ย เวลา หนูโดนกลับ ก็มันจะมา โอ้ ไปตามพรุ่งนี้เช้าเลย มันๆครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ สวัสดีตอนเช้า ขออนุญาตเปิดผ้าครับ ตอนเช้า มายามกับเด็กกับเหล็กครับ ยามกับดักหนูหมายเก่าครับหมายเก่าที่เราเคย มาดัก วันนั้นแหละครับ มาดักแล้ว ได้หนูพุก หนูพุกตัวหนึ่ง แล้วไส้แตก ที่นกมันกินเหยื่อ ที่นกมันกินฟักไส้ให้แหละครับ หมายนี้แหละครับ นาแปลงนี้ยังยังไม่ได้เกี่ยวครับ รอบๆเขาเกี่ยวหมดแล้ว แล้วเขา ยังไม่ได้เกี่ยวครับ นาแปลงนี้แต่น้ำมันแห้งหมดแล้ว หลายวันแล้ว สี่ห้าวันแล้ว เราก็ มาซ้ำอีกครับซ้ำหมาย ว่ามันจะติดหรือ จะติดจะได้ไหมครับ ต้องติดตามครับ ปลาเยอะครับนะ สองไส้ไก่ มีด้วย มีแต่ปลากระดีมั้งเนี่ยขึ้น ปลาตัวใหญ่ก็มีเยอะ แต่ เวลาดักใส่เบ็ดใส่อะไรใส่กับดักแล้วปูมันเยอะครับปูนา หมายนี้ก็มันมีควยนูฟุกฟุกอีก ควยหนึ่งเองครับ เราก็มาซ้ำดู ว่าจะมีเพื่อนไหม ไปตามครับ หกโมงสามสิบแล้วครับหกโมงครึ่งแล้ว บรรยากาศตอนเช้าครับ เวลาถือกล้องหันเร็วไปหน่อยก็ คงไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าเรา ไม่ชำนาญการ เราก็พยายาม หันช้าๆครับแบบนี้ จะได้ตาไม่ลายครับ เวลาเราไปตัดต่อด้วย เราก็ตัดต่อจนเร็วเนี่ยหลังสุดท้าย คือบ่นี่ดีดไหมนี่ ดักด้วยเหยื่อ หมึกแห้งครับเนี่ยหลังสุดท้าย โอ้ไม่ได้ตัวครับ หลังนี้ก็แห้วแล้ว เปิดกล้องทำไม <laughs> โอ้จะมานบ่เนาะนี่ เหยื่อปลาหมึกแห้งครับเนี่ย หนูไม่กินเราก็กินเองสิโอ้ ไปหลังต่อไปครับเนี่ย น้ำหมอกวันนี้มีน้ำหมอกครับไม่ค่อยมีลม ท้องฟ้าสี สีแดง สีเหลือง นี่รอยนกกินเนี่ยปูนา นี่ครับปูนา ไป พยายามที่เรารีวิวไว้ที่คุย คุยเขี่ยคุยหนูตรงนั้นครับ เก็บกู้ให้ดู จะหมานไหม ตรงที่มันมีหนูพุกเหรอครับ ถึงแล้วครับเนี่ยตรงนี้มาเนี่ย รูมันเคยเคยติดตรงนี้ตัวนึง เราก็มาซ้ำ ไหนลุ้นโอ้ยอุตส่าห์รีวิวไว้เนี่ย บอกคือเลยพี่น้อง ปลาหมึกยังอยู่คือเขา อยู่เหมือนเดิมเลยปลาหมึกเนี่ย ย้ายไปละมั้งหนูเนี่ย ดีดดียังนะ ย้ายไปแล้วไหน ฝั่งนี้ล่ะ ดัก ไว้สองข้างเลย ถ้าไม่ติดหลังนั้นก็ติดหลังนี้ไหน บอกคือครับพี่น้องบอกคือ โอ้ย ประมาณประมาณ ย้ายไปแล้วมั้งเนาะ ไม่รู้มันจะอยู่ในนาหรือมั้ง เดินหาขุยมันไม่เจอ เห็นแต่ขุยหนูทองขาวครับเนี่ยนี่นี่นี่ขุยหนูพุกเป็นอย่างเงี้ย เม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ย ย้ายไปอยู่ตรงไหนเนาะ ไปเดี๋ยวจะถ่ายเป็นช็อตๆไปเลยครับหลังไหนติดก็จะถ่ายให้ดู เนี่ยต้นพุทราที่กินเมื่อวาน ใหญ่เพิ่งจะสุก แต่วันนี้วันจันทร์แล้วครับ <laughs> ก็ติดตามครับ เห็นนกบินออกครับเนี่ยนกตัวนี้นี่สองตัวเลยนู่น เนี่ยนกตัวนี้มันกินหนูเนี่ย สองตัวเลยนี่เนี่ยฝั่งนี้ด้วยนี่ ไหนถึงไหนนะเห็นเนาะในร่อง บังต้นไม้ เห็นนกบินออกสองตัวแล้วครับ สงสัยจะกินหนู ในกับดักแล้วมั้ง เนี่ยเห็นไม่ติด เก็บกู้มาห้าหลังแล้ว ยังไม่ได้สักตัวเลย ไปตามครับ รอยหนูมันวิ่งครับเนี่ย ตอนเช้า วิวสวยมากครับอย่ามาหลายหลังแล้ว ประมาณ เท่าไหร่ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดสิบสี่ สิบห้าครับ สิบห้าหลังสิบสี่หลังแล้วครับ สิบสี่หลังก็นู่นตั้งแต่อ้อมนู่นครับตั้งแต่เริ่มต้นจากรถมา นี่ครับ ดวงอาทิตย์สวย เห็นนกวิ่งตรงนั้นดีดตรงนั้นครับ มาทางนี้ ตามหายากจริงๆครับหนูพุก ดีดตรงนั้นด้วยสองหลัง มาก็เหลือ สองหลังสุดท้ายครับสิบสี่หลังกู้มาสิบสี่หลังแล้วทั้งหมดสิบหกหลังครับหลังนี้เลย ไหนลุ้นครับลุ้น มีดีดอีกแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน โอ้มีดีดอีกแล้ว หมึกยังอยู่เหมือนเดิมเลยเนี่ย มีดีด โอ้โหมัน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 ครับ <laughs> กู้มาหลายหลังแล้วยังมันประมาณอะไรอีกเนี่ยไม่ติดสักตัวเลย โอ้ คืออยู่บ่เนี่ย แค่การทดลองเฉยๆครับเนี่ยหมึกเหยื่อหมึก เหลือหลังสุดท้ายครับ เห็นว่ามันมีรอยเล่นอยู่ในท่อนี้ครับเนี่ย มีทางไหม ไม่ได้ดักตรงนี้หรอก นี่ครับ ไม่จับไม่ได้ดักตรงนี้น้องนี่ เนี่ยปิดไว้ครับ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ เอฟ ซี ทุกคนลุ้นกัน มีตัวไหมหลังสุดท้ายถ้าไม่มีก็ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ลงคลิปครับ โอ้กลับมาครับอยู่ตรงนี้ เชือก โอ้นู่น อ้าวอ้าว เอฟ ซี ทุกคน นึกว่าไม่หมันอยู่แล้ว โอ้ผมพูดเลย หนูอะไรนะทองขาว โอ้มันหมันมาแล้วครับตัวแรกแข่งหมันครับ <laughs> ติดเอาหลังสุดท้าย แข็งถือเลย ติดเอาหลังสุดท้ายก็เอ้ย นึกว่าจะไม่ได้ลงแล้วคลิปตัวเดียวก็ลงได้ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับพอได้ปนอยู่นี่ เหยื่อปลาหมึกปลาหมึกเนี่ยกลิ่นมันก็มีแรงอยู่นะครับ แต่หนูมันยากที่จะ ออกจากรูไง ดวงดวงอาทิตย์ตอนเช้า ไหนกล้องไม่ค่อยชัด เห็นเห็นดวงอาทิตย์หน่อยสิเออ นี่ครับ สูงๆอย่างเงี้ย ได้แล้วมั้ง มันหวานมันมันแล้วครับ มัน นึกว่าไม่ได้แล้ว พอได้ปนอยู่หนูท้องขาว big size เลยครับ เท่ากับวันนั้นเลยที่เราเคยไปดักบ่วงมีแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ยมาดักกลับอีกครับ บ่วงดักไม่ค่อยได้นี่ ในนาแบบนี้เพราะว่า ดินมันแข็งครับปักไม่เข้า โอ้นี่ รอยตัดหญ้าใหม่ๆเลยเนี่ย นี่ครับนี่หนูท้องขาวแล้วครับเนี่ย โอ้ดักไม่ถึงนี่เนาะ นี่ไง โอ้รอยกัด มันอยู่ใกล้น้ำ อยู่ใกล้น้ำ เนี่ยน้ำเนี่ยปลาเยอะครับเนี่ย คลองไส้ไก่เนี่ย ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สายละเจ็ดเจ็ดโมงแล้วมั้ง โอ้ ขออนุญาตลงคลิปครับเนี่ย ตัวเดียวก็ลงให้ชมว่าการหาอยู่หากินแบบบ้านๆก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ได้ตัวเดียวก็เอา ไปทำอาหารได้ครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ไม่ได้ก็ ไม่ได้กิน โอ้นี่ โอ้เดี๋ยวจะมาซ้ำอีกครับเนี่ยนี่รอยกัดหญ้า นู่น ใหม่ๆเลย ดักข้างทางตรงนี้แหละมั้ง ดักข้างทางไปดิไปนู่น มีรอยอยู่ ลอยลงมา กินน้ำด้วย หนูพุกก็ตามหายากครับ ยากที่จะเจอเพราะว่าน้ำมันท่วมไง น้ำมันท่วมแล้วก็หนูพุกมันอยู่ที่สูง อยู่ตามสวน อยู่ตามสวนมะม่วงสวนกล้วยแต่เราก็ ไม่อยากจะเข้า ดักตามทุ่งนาดีกว่า ไปขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ รถแล้ว อย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับมันครับเนี่ย เออเด็ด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  เด็ดคือเก่า เอฟ ซี ทุกคน